เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วครับกับการเดินทาง เยือนไต้หวัน ของประธาน สภาสหรัฐนะครับ เป็นข่าวที่โด่งดังมากๆ เป็นกระแสที่มาแรงมากๆนะครับในตอนนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรครับกับการลงทุน ในหุ้น มันเกี่ยวสิครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่า แน่นอนครับมันมันจะมีฝ่าย คนที่ชอบ กับคนที่ไม่ชอบ นะครับในการ เดินทางเยือนไต้หวันในครั้งนี้นะครับของประธานสภาสหรัฐนั่นเองครับ ก็ทำให้เกิดข่าว อึกทึกคึกโครมมากมายนะครับ ก็ทำให้ ราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ร่วงนะครับ ก็ร่วงไม่เยอะครับ ก็อาจจะตกใจนิดนึงครับ เหมือนกับเหมือนไก่ตื่น อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของ การเมืองนะครับของสหรัฐนะครับ เพราะว่าสหรัฐไปไหนนี่คือทุกคนแตกตื่นกันหมดนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่นะครับเราเป็นนักลงทุนครับ เราก็ต้องติดตามข่าวนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่นะครับ อย่าติดตามข่าวที่ มีอายุแค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่เราจะต้องนะครับ ศึกษาข้อมูลหรือติดตามในสิ่งที่ นะครับเป็นข่าวหรือเป็นความรู้ที่มีอายุ สิบ ปีนะครับ มันถึงจะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยยั่งยืนครับ อย่าไปซีเรียส อย่าไปหวั่นไหวกับการ ที่มากระทบกับการลงทุนในระยะสั้นๆครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยครับ ให้เราเนี่ยเรียนรู้นะครับเคล็ดลับในการลงทุนครับ ไม่ใช่เรียนรู้เคล็ดลับ ในการที่จะแบบ เล่นระยะสั้นอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเอาไว้นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องลงทุนหุ้นนอกกะลาเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรนะครับอัปเดตก็จะมาแบ่งปันครับ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆนักลงทุน ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ